ทั้งหมด 9 คู่ที่เคชอบที่สุดก็ยังจะเป็นอันนี้นะ เจ้า Phantom นี่แหละ คือแบบโอ้โหสบายจัดๆนะครับผมคูตระสบาย สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมก็วันนี้นะครับตามที่ปกบอกนะครับเราจะมาเปิดกรุรองเท้านะครับปี 2022 นะครับ ปังจำได้นะว่าเราเคยเปิดไปประมาณปี 2019-2020 นะครับเราก็ไม่ได้เปิดมา 2-3 ปีแล้วนะครับก็มีคนถามกันมาเยอะพอสมควรนะครับว่าช่วงนี้พี่เคใส่รองเท้าแนวไหนบ้างแล้วใส่อะไรบ้างอยากให้อัปเดตนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยรวบรวมมาได้ประมาณ 9 คู่นะครับที่เราใส่หลักๆนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้จริงนะครับผมก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับวันนี้เราจะมาประกาศผล giveaway นะครับก็นี่เลยนี่นะครับผมเป็นผู้โชคดีนะครับของคลิป Mystery Box นะครับแล้วก็คลิปเปิดรถของเคนะครับผมก็นี่จะเป็นทั้งหมด3รายชื่อผู้โชคดีนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าใครยังไม่ได้นะครับก็อย่าเสียใจไปนะครับเพราะวันนี้นะครับเรามี giveaway เหมือนกันนะครับนี่ เห็นพอดูแค่นี้พอนะครับอันนี้เป็น Off-White นะครับผมแต่เดี๋ยวกติกาหรือว่าเป็นของอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามท้ายคลิปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาที่คลิปของเราเลยดีกว่ากับรองเท้าคู่แรกนะครับเอาเป็นรองเท้าแตะก่อนดีกว่าคู่ที่เคแบบใส่บ่อยๆนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยบอกก่อนนะว่าไม่มีการ sponsorship ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้นะครับเป็นรองเท้าแตะ Balenciaga อันนี้นะครับผมถ้าใครเห็นนะครับแล้วติดตามเคมานานก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเราอ่ะเคยเปิดกล่องสุ่มได้อันนี้2ครั้งคือมันมีช่วงหนึ่งเคไปใส่รองเท้าแตะของ Carnival แต่คือสภาพไปขาดหลุดลุ่ยไปแล้วและความพีคก็คือหลังจากเราลง story ไปนะครับว่าเฮ้ยรองเท้า Carnival ใส่สบายมากแล้วก็เราใส่จนขาดอ่ะ Carnival ก็เลยส่งมาอันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับรองเท้าแตะซึ่งบอกเลยว่านี่มันเป็นเหมือนรุ่นนารูโตะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทรงมันเหมือนนารูโตะเลยคูตระสบายสบายแบบมากๆไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคือข้างในมันเป็นแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นรองเท้าแตะ2อันที่จะใส่ประจำนะครับเพราะว่าเราอะช่วงนี้เนี่ยเราใส่รองเท้าอะเราไม่ค่อยใส่อะไรที่มันเป็นสีๆนะจะไปใส่หลักๆเป็นสีดำและขาวเนี่ยที่เครวบรวมมาทั้งหมดใน9คู่จะเป็นสีขาวและสีดำล้วนๆเลยนะครับไม่มีสีอื่นเลยแต่ถ้าเราไปทะเลหรือว่าใส่ชุดแนวขาสั้นเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยเราก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับผมรองเท้าแตะอันนี้จะเป็นของ Hermes นะครับผมซึ่งเราได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับไปที่รองเท้าคู่ต่อไปดีกว่าที่เราใส่บ่อยมากๆเอาเป็นรองเท้าที่เอาเป็น category ที่เราใส่บ่อยเป็น sneaker แล้วก็ยังไม่ได้ใส่สบายมากนะครับก็จะเป็น2รุ่นนี้นะครับทั้ง2คู่นี้นะครับเราไม่ได้ซื้อเลยคือผู้จัดการเราซื้อให้นะครับทั้ง2คู่นี้เลยนี่นะครับผมจะเป็นรองเท้ารุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น collaboration นะครับของ G-Dragon นะครับความพิเศษของมันนะครับก็คือเหม็นไม่ใช่ตอนซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนี่ก็ป่ะแต่ยิ่งใส่ไปอ่ะมันจะมีลายข้างหน้าเนี่ยแต่ถ้าเราแกะออกมาเห็นไหมแต่แกะให้ดูมันจะมีลายอยู่ข้างในเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะมันแกะออกมาได้ยิ่งใส่นานๆมันก็จะยิ่งลอกแต่เพื่อนเคบางคนนะครับหรือว่าต่างประเทศนะครับเคเห็นบางคนก็คือเอามาวันแรกเราแกะเลยให้มันเป็นลายนะครับแล้วเวลามันเป็นลายทั้งหมดมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วคู่ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งที่มันเพิ่งออกมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะ อันนี้เอาเป็นว่าอันนี้เป็นรุ่นต่อมาหลังจากรุ่นนี้นะครับผมก็จะมาเป็นรุ่นนี้ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นขาวล้วน แต่ที่เคชอบมากๆคือมันมีดอกไม้อะเห็นปะแล้วมันดูน่ารักมากเลยทุกคนเห็นปะคืออันนี้ใส่แล้วมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มันเหมือน Nike Air ธรรมดา แต่อันนี้คือไม่รู้ว่ามันสูงกว่าปกติหรือเปล่า คือดูดิ คือมันดูหนามากอะทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้า2คู่หลักๆนะครับที่เราอ่ะชอบใส่เป็นแบบเวลาเราแต่งตัวแนว street นะครับก็จะใส่2คู่นี้เป็นหลัก อันต่อไปดีกว่า จะเป็นหมวดของรองเท้าที่ใส่แบบสบายมากๆ ใส่แบบเหมือนไม่ใส่อ่ะเหมือนใส่ถุงเท้าอ่ะ Balenciaga นะครับ Speed 3.0 นะครับผมนี่จะเป็นเหมือนถุงเท้าอ่ะเหมือนคุณใส่ถุงเท้าเข้าไปในเท้าอ่ะนึกออกปะอันนี้คือความพิเศษของมันนะครับก็คือใส่สบายมากๆ แล้วใส่แบบ มันสบายแล้วมันเบามากๆ เราอ่ะเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าสีขาวมากถึงแม้มันจะดำก็เถอะดูนี่ดิ เราก็เลยไม่ค่อยใส่รองเท้าดำสักเท่าไหร่นะครับแต่คู่นี้คือต้องยอมรับว่าใส่สบายมากๆนะครับก็ส่วนใหญ่เวลาเคใส่กับอันนี้นะครับเคจะ match กับ เวลาใส่แบบกางเกงสแล็กดำแล้วก็เสื้อดำอะไรเงี้ยมันจะเป็น total look แบบ all black เนี่ยก็จะดูแบบเท่มากๆนะครับแล้วอีกคู่นึงอันนี้คือ Balenciaga เพิ่งส่งมาให้เคสบายจัดๆนะครับก็คือรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเขานะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับอันนี้จะเป็น Balenciaga Phantom นะครับ เห็นไหมใส่สบายแบบมากๆอ่ะคือเราอ่ะเคยมีรุ่น Triple S นะครับก็คือเป็นรุ่นอย่างเงี้ยคือมันหนักมากๆหนักแบบสุดๆอ่ะยิ่งใส่ยิ่งแบบเดินยากอ่ะแต่รุ่นเนี้ยคือแบบอยากให้ไปลองนะครับไปลองที่ช็อปกันดูได้แต่มันใส่สบายมากเป็นรองเท้าที่ใส่สบายที่สุดตั้งแต่เราเคยใส่มาเลยอ่ะคือมันสบายแบบโอ้โห oh my god เลยอ่ะมาที่คู่ต่อไปดีกว่าอันนี้นะครับจะเป็นรองเท้าดำอีกคู่หนึ่งนะครับที่เราใส่นะครับผมอันนี้จะเป็นของ Off-White นะครับนี่จะเป็นลายนี้ เห็นไหม ก็จะใส่เป็นแบบกับ all black เหมือนกัน ถ้าเราแต่งตัวแนว street หรือใส่ขาสั้นนะก็จะสลับกันนะครับ ระหว่าง Balenciaga ตัวSpeed 3.0 นะครับ กับเจ้าเนี่ยแหละครับผมนี่ Off-White นะครับผม แต่รองเท้าคู่สุดท้ายนะครับ เป็นของแบรนด์คนไทยนะครับ ที่เราซื้อมาแล้วประมาณ 2-3 ปี แต่เพิ่งมีโอกาสอุดหนุนแค่คู่เดียวนะครับ แต่กำลังจะซื้อเพิ่มเนี่ยแหละ คือปังมาก คือส้นมันดูสูงมากนะเหมือนของผู้หญิง แต่จริงๆมันทำให้เราสูงได้เวลาเราไปออกงานอะไรเงี้ย สมมติไปออกอีเวนต์ คือคนในช่องมันตัวสูงกันเยอะนะ แต่เราตัวเล็กเนาะเราก็ต้องใส่อย่างนี้นะ อันนี้จะเป็น custom หนังนะครับ เห็นไหมจะเป็นหนังลายแบบเก๋ๆดูแบบชิคๆอะไรเงี้ย แต่ความที่อยากจะอวดหน่อยคือมันใส่สบายมาก คือหนังมันนิ่มมากๆนะครับ เดี๋ยวเอา IG ขึ้นให้ดูนี่ Witchcast นะครับผมลองไปดู แต่อันนี้คือแบบตอบโจทย์มากแล้วใส่มา 2 ปีคือรองเท้ามันยังไม่พังเลยแนะนำเหมือนกันสำหรับใครที่แบบอยากหารองเท้าออกงานนะครับ หรือว่ารองเท้าหนังแบบสบายๆคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นกรุรองเท้านะครับปี 2022 ของเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับประมาณ 9 คู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมด 9 คู่ที่เคชอบที่สุดก็ยังจะเป็นอันนี้นะ เจ้า Phantom นี่แหละ คือแบบ โอ้โห สบายจัดๆนะครับผม และ giveaway ในวันนี้นะครับก็พลาดไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราจะแจกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของเล็กๆ น้อยๆนะครับจากทางช่อง KY ของเรานะครับ ก็อยากแจกให้คนดูนะครับ ก็พยายามจะแจกให้สม่ำเสมอนะครับ เผื่อว่าแบบได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นถุงเท้า Off-White นะครับผมเป็นถุงเท้ายาวเห็นไหม อันนี้เป็น 2 ข้างนะ ไม่ใช่ข้างเดียวนะ มูลค่า 3,000 บาทนะครับ เผื่อว่าใครอยากเอาไปแบบ mix and match นะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่สวยนะครับ ก็นี่นะครับผมจะเป็นของ giveaway ของเราในวันนี้นะครับ ผมกติกาง่ายๆนิดเดียวนะครับ เพียงคุณนะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าชอบใส่รองเท้าสไตล์ไหนที่สุดนะครับ อาจจะเป็นแบบรองเท้าแตะเพราะอะไร หรือว่า sneaker เพราะอะไร รองเท้าแบบ casual หรือว่ารองเท้าสูทหรือรองเท้าหนังอะไรเงี้ยเพราะอะไรนะครับ พิมพ์ง่ายๆแค่นั้นแล้วเราจะทำการสุ่มนะครับ อย่างเคยนะครับ เราจะสุ่มจาก Facebook หรือ YouTube นะครับผมก็ลองไปคอมเมนต์2ช่องทางก็มีโอกาสลุ้นได้มากขึ้นนะครับผมก็อันเนี้ยจะเป็นของ giveaway เล็กๆน้อยๆจากช่องของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ใครยังไม่กด subscribe นะครับช่วยกดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ